สวัสดีค่ะวันนี้ยัยอุ๊จะพาไปหาเห็ด ป่าสวยมากเลย ป่าหาเห็ดยัยอุ๊ เจอแล้วค่ะ เห็ดคายูแฮนค่ะสองดอกแรกค่ะของปีนี้ เห็ดคายูแฮนค่ะ โอ้โห โอ้ โอ้อันนี้ดอกใหญ่ เห็นแล้วค่ะดอกใหญ่ นะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ โอ้มีเจ้าของด้วย โอ้ เจออีกแล้วค่ะสองดอกคายูแฮน ขอใหญ่ๆ อือ
นึกว่านั่งใกล้ๆไม่เห็น
อีกสองลูก อีกสองดอกตะมุตะมิ อันนี้ดอกใหญ่สมบูรณ์เลยค่ะ ไอ้ ใหญ่อันนี้ดอกใหญ่สมบูรณ์ค่ะ ได้อีกดอกแล้วค่ะ สมบูรณ์ค่ะอันนี้ดอกใหญ่ อีกหนึ่งดอกค่ะ ใหญ่ๆเลย โอ้ มีเจ้าของด้วย ใหญ่ใหญ่เยอะเลยอันนี้ โอ้ตรงนี้ก็มีเห็ดหลายอย่างอันนี้เห็ด เพื่อนบอกเห็ดถ่านนั่นเนี่ย ยัยอุ๊ไม่เคยกิน ขึ้นเต็มเลยตรงนี้ โอ้ อันนั้นเจ้าของกินจนเกือบหมดแล้ว เยอะเหมือนกันนะ ได้เห็น เดี๋ยวจะลองดูดู โอ้ ดอกนี้ ดอกเบ้อเร่อเลย โอ้โห แต่เจ้าของกินซะเกือบหมดแล้ว ปล่อยให้เขากินเถอะ เดี๋ยวไม่เอานะ <laughs> เจออีกหนึ่งดอก พุนเหมือนกันนะ เกือบหมด เจออีกดอก แต่ก็มีเจ้าของแม่ ตัวทาก เห็ดอะไรไม่รู้อันนี้ ขึ้นมันตอไม้เลย โดนกินซะพุนเลย แหมดอกนี้เห็ดอะไรไม่รู้ ขึ้นริมหาดเลยอันนี้ เจออีกแล้วค่ะสองดอกตะมุตะมิ แต่เพื่อนบอกกินไม่ใช่ ไม่ใช่เห็ดชนิดเดียวกันกินไม่ได้ โอ้ อันนี้ก็กินไม่ได้ เหมือนเห็ดโคนบ้านเราเลย ซ่อนอีกหนึ่ง กินไม่ได้ โอ้อันนี้เจ้าของกินเยินเลย ไม่เหลือให้เราละ อันนี้ก็ดำปีเลย เห็ดอะไรไม่รู้กินไม่ได้นะ เจอหนึ่งดอกตะมุตะมิดอกเล็กจัดเลย นี่ก็เห็ดพิษนะ แต่หอยทากกิน อันนี้เห็ดอะไร ก้นครกเหรอตัวเอง
ครกเออ นี่ไง
โอ้โห
ดอกสวยๆใหญ่
อันนี้มันกินได้ไหมเนี่ย
ๆไม่ได้ บ้านเราเนี่ยกินได้ แต่อยู่นี่กินไม่ได้
โอ้ โอ้ ก้นครก โอ้โห อย่างใหญ่เลย โอ้โห ใหญ่มาก เท่ากับหน้าเราเลย อันนี้เห็ดอะไร ไม่เคยเจอเลยเห็ดแบบเนี้ย แต่ก็คงกินไม่ได้เห็ดพิษ โอ้โหหนึ่งละหนึ่ง อีกหนึ่งดอกคาโยแฮนโอ้ดอกนี้ขึ้นพิสดารต้องลงไปเก็บ ข่าวขึ้นไปเลย เพื่อนแบบกินไม่ได้ ไม่ให้กิน อันนี้ก็ใหญ่จัง ดอกอะไร เห็ดอะไรไม่รู้อันนี้ เยอะเลยเหมือนเห็ดผึ้ง แต่เพื่อนบอก อย่ากินเลย ไม่ให้กิน ไม่เก็บ อันนี้ก็มี อันนี้คาโยแฮน ดอกตะมุตะมิ อันนี้เก็บได้ ไอ้ตะมุตะมิเลย คาโยแฮน โอ้ เต็มเลย ป่านี้ เห็ดอย่างนี้ โอ้ อันนี้ดอกใหญ่เลยคาโยแฮน โอ้ โอ้โห โอ้โห ดอกใหญ่มาก ราคานี้ คาโยแฮน อีกหนึ่งดอกเลยจ้า โอ้ ใหญ่เลย ขาใหญ่ โอ้ ป่านี้ก็เห็ดเยอะ ดอกใหญ่ โอ้โห อันนี้เต็มเลย โอ้โห ดอกใหญ่ๆ โอ้โห อันนี้ดอกใหญ่ จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้ เพื่อนบอก summer hat เห็ดอะไรไม่รู้ ดอกเหลือง สงสัยใช่แคนทาลาหรือเปล่า อีกดอกแล้วค่ะ ผลงานวันนี้ค่ะ ไปเก็บเห็ดคาโยแฮน อันนี้เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนไปเอากินนะคะ อันนี้ของยัยอุ๊ เดี๋ยวจะล้าง ต้มแล้วก็จะฟรีซ เห็ดจ้ะ เห็ด เห็ดคาโยแฮน ปีนี้ เก็บมาได้ ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ